ในหน่วยนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการประกอบตารางใน Dream นะครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับการออกแบบใน Photoshop เสร็จแล้วนะครับ เราได้ภาพตารางที่เป็นภาพชิ้นส่วนเล็กๆของตารางมานะครับ เราก็จะนำมาประกอบใน Dream นะครับ ก่อนอื่นก็ให้พวกเราแทรกตารางมาในลักษณะ สาม แถว สาม คอลัมน์นะครับ สาม แถว สาม คอลัมน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Border Thickness Cell Padding Cell Spacing เป็นศูนย์หมดนะครับ เสร็จแล้วก็โอเค สำหรับการประกอบตารางใน Dream นะครับ ก็จะมี เทคนิคง่ายๆ คือในส่วนที่เป็นมุมนะครับ ในส่วนที่เป็นมุมตรงนี้ให้พวกเราแทรกเป็น Insert Image นะครับ เดี๋ยวผมจะแทรกให้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ Insert Image ทุกภาพเลยนะครับ เริ่มจาก ที บี ศูนย์หนึ่ง ที บี ศูนย์สี่ ที บี ศูนย์แปด ที บี สิบเอ็ด นะครับ ในส่วนที่เป็นมุมเราก็จะเห็นมุมโค้งของตารางนะครับ แล้วก็ให้เราขยายเส้นแบ่งคอลัมน์ออกไปให้สุดๆเลยนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนที่เป็นตรงกลางนะครับ ตรงกลางของตารางไม่ว่าจะเป็นกลางด้านบนด้านล่างหรือด้านซ้ายด้านขวา ให้พวกเราแทรกเป็น background image นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่แท็บ property ด้านล่างนะครับ background image เลือก ที บี ศูนย์สาม นะครับ ด้านบนเป็นภาพ ศูนย์สาม ด้านซ้ายเป็น ที บี ศูนย์ห้า ครับ ด้านขวาเป็น ที บี ศูนย์เจ็ด ด้านล่างเป็น ที บี สิบ นะครับ เราก็จะได้รูปแบบตารางมาแล้ว ลองกด เอฟ หก ดูนะครับ เราจะเห็นว่าเส้นขอบตารางของเรายังไม่ชิดกัน แล้วก็ให้เราขยับเส้นแบ่งคอลัมน์ออกมานะครับ เราก็จะได้ตารางที่มันชิดกันลักษณะนี้ แล้วภาพด้านบนนะครับ ซึ่งเราทำไว้เป็นหัวตารางนะครับ ก็คือภาพภาพนี้นะครับ เราก็ควรจะไปใส่ข้อความบอกก่อนว่าตารางนี้คือตารางอะไร หรือไม่ก็ผมจะยกตัวอย่างการแทรกเข้ามานะครับ ถ้าเป็นแทรกหัวตารางก็ให้ไปแทรกที่ insert image นะครับ ก็เอาภาพที่เป็นหัวตารางมานะครับ ก็คือภาพ ศูนย์สอง มาในลักษณะนี้ นะครับ ซึ่ง บริเวณที่เราจะใช้งานหรือว่าจะ ใส่เนื้อหาของตารางจะอยู่ในช่องตรงกลางตรงนี้ครับ เราจะทำอะไรเราก็ทำในส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะ ใส่เมนูที่ทำเป็น rollover ไว้แล้ว นะครับ ผมก็ ตัดเอา ตัดเอาเมนูที่เป็น rollover ที่ ทำลิงก์ทำอะไรไว้แล้วมาวางในตรงกลางนี้เลยนะครับ Ctrl X ตารางแล้วก็ Ctrl V ครับอันนี้ก็ cancel นะครับ อ่า แล้วก็กด เอฟ หก ดู เราก็จะได้ ตารางเมนู ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการเซฟ นะครับ ก็ทดลองดูนะครับ อ่า นี่นะครับคือตารางที่เราทำการออกแบบเมื่อกี้และทำการประกอบใน Dream เมื่อกี้ครับ